Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็มาอยู่กับเซ็กซี่บาคาร่าผมนะรอบนี้จัดทุนห้าร้อยแล้วกันเนาะ ดูจากลักษณะผมนะไม้แรกขอเดาก่อนแล้วกันเนาะน้ำเงินไปครับผมหมดหน้าตักเลยไม้แรกกล้าจัดอยู่นะหมดหน้าตักในทุนหลักร้อยแต่ถ้าหลักพันหลักหมื่นไม่กล้าวัดใจครับผมนะไม้แรก <laughs> มันอันตรายมาก อันนี้ถ้าหมดก็เติมใหม่ครับผมนะสูตรนี้ใช้ได้ผลจริงครับผมนะหมดเยอะก็อย่าไปตามแค่นั้นเอง คนนี้ก็สวยใช้ได้ครับผมนะเข้ามาเล่นเพราะว่ามันสวยนี่แหละแต่จริงๆห้องมันไม่ได้เท่าไหร่เอ้าเรียบร้อยสวยงามปอกเก้ามาดีครับเอาได้อยู่ครับผมนะอ่ะตอนนี้จุดสังเกตมีแล้วจุดสังเกตมีแล้วนะ ไพ่คู่มีทั้งหมดตอนนี้สี่ตัว ตัวแรกลงหนึ่งตัวที่สองตัดเปลี่ยนตัวที่สามลงหนึ่งรอดูตัวนี้ผมว่าแม่งตัดเปลี่ยนแน่ว่ะ มาผมขอเดาในด้านแดงแล้วกันเนาะขอเดาในด้านแดงครับผม เพราะว่ามันเยอะเกินดูดิมันเยอะนะไพ่คู่อ่ะยิ่งเยอะยิ่งอ่านยาก ถ้ามันมาสักสองถึงสามตัวแล้วห่างๆไปแล้วมาใหม่เงี้ยโอเคเราพอจะจับจุดได้ครับผมเนาะ อย่างน้อย save ไปเจ็ดร้อยกันพลาด มาหรือเปล่าโอ้ยแปดโอ้โหแม่งปอกเก้าเอาเสมอสวยโอ้โหรอดตัวครับผม รอดตัวว่ะ อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตอีกหนึ่งจุดนะผู้ชมนะ สังเกตไพ่คู่ไหม หนึ่งกับสองไม่เหมือนกันหนึ่งลงลงหนึ่งส่วนไอ้ตัวที่สองไพ่คู่ตัดเปลี่ยนผมขอตามนั้นแล้วกันเนาะไม้นี้ผมขอมาแดงเหมือนเดิมอ่ะมาแดงเหมือนเดิมเพราะว่าเสมอตัวแรกมันลงหนึ่งไม้แล้วตัดเปลี่ยนนะ ไอ้ตัวนี้เราตัดเปลี่ยนเลยจากน้ำเงินเป็นแดง ขนาดไพ่คู่มันยังไม่ซ้ำเอาคิดดูดิไพ่คู่นี้ลงหนึ่งนะตัวที่สองตัดเปลี่ยนนะสังเกตดีๆตัวที่สามลงหนึ่งตัวที่เนี่ยอันนี้ก็มาอีกไพ่คู่ตัดเปลี่ยนแน่ ไม่น่าจะรอด ไม่น่าจะรอดสามแต้มยังไงน้องหมวยสวยงามปอกเก้าโกมาดีครับ <laughs> เอาว่ะบางทีนะจุดสังเกตของไพ่คู่กับ กับเสมอนี้มันใช้ได้ผลนะผู้ชมนะยิ่งมันมาไม่เยอะมาครั้งสองครั้งเงี้ยพอวัดใจได้เลยแต่ถ้ามาเยอะๆอย่าไปเที่ยวหาวัดใจนะผู้ชมนะ อ่ะต่อเนื่องไปครับผมนะลงแน่ เต็มที่น้ำสลับน้ำเงินไม่นานนะผมนะสลับน้ำเงินปุ๊บมันไหลลงแดงต่อ เผลอๆจะเหมือนขั้นบนไดนะสามสองหนึ่งแล้วตัดเปลี่ยน ก็ไม่แน่เหมือนกันนะผมเนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมกับบาคาร่า <laughs> เอาแน่เอานอนไม่ได้ เอาสี่แต้มอย่าแปดอย่าเก้านะเพื่อนอย่าแปดอย่าเก้านะเว้ยเออลดแต้มมันครับผมนะเหลือสี่แต้มเราอะเพื่อนหลังบ้านแจ๋วแจ๋วสวยงามหกต่อสี่แต้มเอาบวกร้อยเก้าสิบเจ็ดก็ยังบวกเหมือนเดิมครับผมเนาะ บวกก็ย่อมดีกว่าลบอยู่แล้ว เอาว่ะ เหมือนจะเป็นสี่สามสองหนึ่งนะสังเกตไหม ไม่แน่ครับผมนะลองดู แดงไหลสี่แล้วสลับหนึ่งแล้วมาแดงไหลสามแล้วสลับหนึ่งแล้วก็แดงไหลสองแล้วสลับหนึ่งเห็นไหมมันจะลงช่องมันพอดีเลย เอาดิโดนไม่โดนเดี๋ยวรู้กันอย่างน้อยเหลือพันสาม สวยๆหน่อยสองแต้มว่ะ มันต้องครบชุดนี้ก่อนนะมันถึงจะเปลี่ยนเขาไพ่ใหม่ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยเออเรียบร้อยสวยงามเจ็ดต่อสี่มาจริงว่ะดูดิ เห็นเห็นมันเรียงกันไหมแดงไหลสี่แล้วสลับมาน้ำเงินแล้วก็มาแดงไหลสามแล้วสลับมาน้ำเงินแล้วแดงไหลสองแล้วสลับน้ำเงินแล้วตอนนี้แหละน่าคิด <laughs> ตัวนี้แหละน่าคิด หืมว่า ผมว่าน้ำเงินมา ไพ่หมดพอดีด้วยอ่ะน้ำเงินดีกว่าผมเนาะ เอาลองดูครับผม ยังไงก็กำไรอ่ะสองพันอ่ะ สองพันแน่ๆครับผมนะเพราะว่าทุนเรามาห้าร้อยตอนนี้ยืนอยู่สองพันห้า ถ้าบวกไม้นี้มาก็โอเคอ่ะเกือบสามพันอ่ะ จะมาหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยยังไงเพื่อนเออเรียบร้อยแปดหลังสวยงามโอ้ยยังบวกยังเอาอีกอ่ะ ร้อยเดียวยังเอาอ่ะเอาดิโอ้โหแม่งเปลี่ยนตอนนี้นะอันนี้คือการเปลี่ยนแล้วนะปกติมันจะต้องเป็นหนึ่งแล้วสลับผมลองใส่เปลี่ยนดูแม่งมาจริงว่ะ อ่ะโอเคผมนะก็ไม่ขอไปต่อแล้วกันเนาะก็จบกันนะผมนะเพราะว่าไพ่ก็หมดพอดีครับผมนะก็อยู่ที่ สองพัน สองพันแปดร้อย ไม่ถึง สองพันเก้าร้อย สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ อ่ะโอเคครับผมนะก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ